จังหวัดอุตรดิตถ์นั้นเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีเมืองเก่าแก่อยู่มากมาย เพราะพื้นที่ตั้งของจังหวัดอยู่ในบริเวณลุ่มแม่น้ำน่าน อันเป็นเส้นทางการคมนาคมขึ้นเหนืออันสำคัญสายหนึ่งของประเทศไทย และเป็นพื้นที่ที่นครรัฐสุโขทัยถือกำเนิดขึ้นมาด้วย ไม่แปลกที่จังหวัดอุตรดิตถ์จะมีเมืองอันเก่าแก่และมีประวัติอันยาวนาน อย่างเช่นเมืองทุ่งยั้ง หรือที่เป็นที่รู้จักในชื่ออื่นอย่างนครสะหลวง เมืองบางยาง ศรีพนมมาศ หรือกำโพธนคร แต่ชื่อที่เป็นที่รู้จักกันมากที่สุดก็คือชื่อแรกที่ผมกล่าวมา หรือก็คือเมืองทุ่งยั้งนั่นเอง โดยชื่อทุ่งยั้งนี้มีมาจากตำนานแต่เดิมที่ว่ากันว่า ครั้งหนึ่ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมด้วยเหล่าสาวกทั้งหลาย ได้ถอดจิตและวาร์ปมายังพื้นที่สุพรรณภูมิทวีปแห่งนี้ โดยพระองค์ได้เสด็จมายังบริเวณเนินลุ่มแม่น้ำน่าน แล้วก็มายับยั้งอยู่ณที่เหนือแท่นศิลาบนชายเขานอกเมือง ด้วยเหตุประการนี้ทำให้บริเวณที่พระพุทธเจ้าเสด็จมายับยั้งนั้นถูกเรียกขานว่าทุ่งยั้งนั่นเอง นอกจากนี้ก็ยังมีตำนานต่อด้วยครับว่า บริเวณที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้มาประทับยืนอยู่นั้น พระองค์ได้ฝากรอยพระบาทเอาไว้เป็นที่สักการะ ต่อมาได้มีการสร้างวัด เรียกว่าวัดพระพุทธบาทยุคล จากนั้นพระองค์ก็ทรงไปประทับนั่งบนพระแท่นศิลาอาสน์ ต่อมาผู้คนก็สร้างวัดถวาย ให้เรียกว่าวัดพระแท่นศิลาอาสน์ จากนั้นพระองค์ก็ทรงไปประทับนอนบนเนินหินไม่ห่างกัน ซึ่งต่อมาก็มีการสร้างวัดถวายให้ เรียกว่าวัดพระนอนพุทธไสยาสน์ เป็นเหตุว่าบนเนินลูกเดียวกันทำไมถึงได้มีวัดมากถึง3วัด และนอกจากนี้ตอนที่พระพุทธเจ้าได้เสด็จมายับยั้งอยู่ที่นี่ ก็ได้มองไปที่หนองน้ำสองแห่ง จนเกิดเป็นชื่อขานเรียงนามว่าหนองพระไทยและหนองพระแลอีกด้วย กลับออกมาจากตำนานกันครับ เรามาดูกันที่ความเป็นจริงกันบ้างสำหรับพื้นที่เมืองทุ่งยั้งนั้น คือชื่อของนครรัฐโบราณขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ในบริเวณลุ่มแม่น้ำน่าน บริเวณเนินที่เอียงลาดมาจากแนวเทือกเขาผีปันน้ำที่ขวางกั้นอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ซึ่งมีร่องรอยของการเข้ามาอาศัยของมนุษย์ในบริเวณนี้มานานนับพันปี แต่ความเป็นชุมชนเมืองของพื้นที่แถบนี้ได้ก่อตัวขึ้นในช่วงประมาณ 700-800 ปีก่อน หรือก่อนที่รัฐสุโขทัยจะถือกำเนิดขึ้นได้ไม่นาน โดยการกำเนิดของชุมชนของเมืองนี้ก็เกิดจากคลื่นการอพยพของชาวรั้ว ชาวลาวกาว ตลอดจนชาวไทยบริเวณต้นน้ำของแม่น้ำน่าน ที่ต้องการมาปักหลักบริเวณเส้นทางการคมนาคมที่สามารถเชื่อมต่อลงไปยังพื้นที่ริมชายฝั่งทางตอนใต้ได้ ซึ่งเป็นผลมาจากความเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและการค้าในช่วงราชวงศ์ซ่งของจีน ที่เน้นการค้าขายทางทะเล ด้วยเหตุนี้ทำให้คนจึงหันมาตั้งเมืองบริเวณลุ่มแม่น้ำต่างๆ เพราะจะตั้งเป็นสถานีการค้าในการผลิตวัตถุดิบหรือขนส่งผลิตภัณฑ์จากในแผ่นดินลงเรือเพื่อขายต่อไปยังเมืองท่าริมทะเลนั่นเอง ซึ่งเมืองทุ่งยั้งแห่งนี้ก็เกิดขึ้นด้วยปัจจัยเหตุนี้ด้วยเช่นกัน เพราะบริเวณที่คนอพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานในบริเวณทุ่งยั้งนั้น ก็คือปลายสุดของแม่น้ำน่านที่เรือขนาดใหญ่จะขึ้นมาได้ เพราะถัดขึ้นจากนี้ไปแม่น้ำน่านก็จะแห้งและเต็มไปด้วยเกาะแก่งที่ทำให้เรือไม่สามารถแล่นขึ้นไปได้อีก สำหรับการก่อร่างสร้างตัวเมืองนั้น ชุมชนเมืองทุ่งยั้งมีศูนย์กลางอยู่ที่วัดพระบรมธาตุทุ่งยั้ง อันเปรียบได้กับพระมหาธาตุกลางเมือง ตัวเมืองมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่บิดบิดเบี้ยวๆ และมีการสร้างแนวกำแพงและคูน้ำแบบตรีบูรณ์ ซึ่งก็คือการสร้างแนวป้องกันเมืองให้มีแนวกำแพงดิน3ชั้น และคูน้ำอีก3ชั้น อันเป็นลักษณะการป้องกันพื้นฐานของเมือง เช่นเดียวกับนครรัฐสุโขทัยหรือเมืองเชียงใหม่นั่นเอง หลังจากนั้นไม่นานนะครับ ตัวเมืองก็ได้มีการขยายตัวออกไปมากขึ้น เริ่มจากบริเวณพื้นที่ที่ปัจจุบันเรียกว่าเวียงเจ้าเงาะ ที่เกิดจากการขยายตัวเมืองไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ซึ่งบริเวณเวียงเจ้าเงาะสันนิษฐานว่าเป็นที่ตั้งของวังของเจ้าผู้ปกครองของเมือง อันใช้เป็นศูนย์กลางว่าราชการ หรือไม่ก็อาจจะใช้เป็นป้อมปราการหลบภัยยามสงคราม แต่ไม่ว่ายังไงเวียงเจ้าเงาะจะต้องเป็นพื้นที่ของชนชั้นสูงอย่างแน่นอน เพราะว่าถึงแม้จะใช้เป็นป้อมปราการ แต่ป้อมปราการในยุคนั้น คนที่จะใช้และอยู่ในนั้นได้ ก็ไม่มีทางเป็นชาวบ้านตาดำๆที่ขอมาหลบอาศัยหนีภัยสงครามอย่างแน่นอนเลยครับ ฟังการก่อตัวของชุมชนทุ่งยั้งไปพอสังเขปกันแล้ว ทีนี้เรามาดูความสำคัญของเมืองทุ่งยั้งกันบ้างดีกว่า โดยทุ่งยั้งถือได้ว่าเป็นนครรัฐขนาดใหญ่ในพื้นที่ตอนบนของประเทศไทย ตัวชุมชนเมืองนั้นมีลักษณะเป็นเมืองคู่อำนาจกับเมืองสองแควหรือเมืองพิษณุโลกที่อยู่ทางตอนล่างของลุ่มแม่น้ำน่านเหมือนกัน ลักษณะของเมืองคู่อำนาจนี้มักจะเป็นเมืองที่มีผู้ปกครองเป็นญาติที่เกี่ยวโยงกัน หรือมีผู้ปกครองคนเดียวกัน ซึ่งทั้งเมืองทุ่งยั้งสองแควนั้น อยู่ภายใต้การปกครองของกลุ่มผู้ปกครองสายตระกูลศรีนาวนำถุม โดยที่เมืองสองแควปกครองโดยพ่อขุนผาเมือง และเมืองทุ่งยั้งหรือเมืองบางยาง ก็เป็นเมืองใต้ปกครองของพ่อขุนบางกลางหาว เคยของพ่อขุนผาเมือง ที่ซึ่งต่อมาจะได้ปกครองเมืองสุโขทัยโดยมีนามว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตนั่นเอง หลังการกำเนิดรัฐสุโขทัยขึ้นมา ทุ่งยั้งกับสองแคว ที่ตอนนั้นเป็นส่วนหนึ่งของรัฐสุโขทัยแล้ว กลายเป็นเมืองที่ยิ่งอู้ฟู่มาก ด้วยว่าเป็นเมืองคู่อำนาจที่กำหนดและคุมเส้นทางการค้าบริเวณแม่น้ำน่าน อีกทั้งเมืองทุ่งยั้งนั้น ในฐานะที่เป็นปลายทางของการเดินทางทางน้ำ ก็เป็นแหล่งรวมสินค้าของกลุ่มคนต่างๆ ไม่ว่าจะกลุ่มชนทางตอนบน บริเวณพื้นที่เมืองแพร่หรือเมืองน่าน หรือนครรัฐในบริเวณหลวงพระบาง ทำให้ทุ่งยั้งกลายเป็นหับหนึ่งของการขนส่งสินค้า และผลิตภัณฑ์จากแลนด์ล็อกลงสู่เมืองท่านั่นเองครับ สิ่งที่แสดงถึงบทบาทความสำคัญของเมือง ก็คือศิลปกรรมแบบสุโขทัยในเมืองทุ่งยั้ง โดยเฉพาะตัวพระบรมธาตุทุ่งยั้ง ที่ทั้งวัดเป็นตัวบ่งบอกถึงศิลปกรรมแบบสุโขทัย ทั้งผังวิหารที่อยู่ด้านหน้ามีพระเจดีย์ประธานอยู่ด้านหลัง อันเป็นผังเบสิกของการสร้างวัดยุคสุโขทัย นอกจากนี้ตัวเจดีย์พระธาตุเองก็มีการบูรณะครั้งใหญ่ในสมัยพระมหาธรรมราชาที่1หรือพระมหาธรรมราชาลิไทย โดยตัวเจดีย์สร้างด้วยศิลปะแบบสุโขทัย อย่างการสร้างฐานประทักษิณสูง ทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบเดียวกับวัดช้างล้อมเมืองศรีสัชนาลัย และสร้างตัวเจดีย์ระฆังแบบลังกา แต่ที่เห็นในปัจจุบันจะต่างไปจากเดิม เพราะว่ามันเป็นของบูรณะใหม่เมื่อไม่กี่ร้อยปีมานี้เองครับ อย่างไรก็ตาม ทุ่งยั้งก็มาถึงจุดเสื่อม ซึ่งผมขอสรุปด้วย2ปัจจัยหลักก็คือ 1. ทิศทางน้ำของแม่น้ำน่านได้เปลี่ยนไป อย่างที่บอกไปว่าแต่เดิม ทุ่งยั้งนั้นอยู่ติดริมแม่น้ำน่าน แต่เวลาผ่านไปแม่น้ำน่านก็เกิดเปลี่ยนทิศทางไหลห่างออกจากตัวเมือง ทำให้เมืองทุ่งยั้งแยกออกมาจากแม่น้ำ ทีนี้พอตัวเมืองห่างออกมาจากแม่น้ำที่เปรียบได้กับเส้นเลือดสายใหญ่ มันก็กลายเป็นปัญหาครับ เพราะพอตัวเมืองห่างจากแม่น้ำ การขนถ่ายสินค้าต่างๆ ก็เป็นไปได้อย่างยากลำบากมากขึ้น และยิ่งทำให้เสียเวลาและค่าใช้จ่าย กว่าจะเดินทางจากแม่น้ำมายังเมือง ทำให้เกิดเป็นชุมชนใหม่ที่ใกล้แม่น้ำอย่างเมืองพิชัยและอุตรดิตถ์ขึ้นมาแทน ส่วนปัจจัยที่2ก็คือการล่มสลายของรัฐสุโขทัย ความถดถอยในอำนาจของสุโขทัย ซึ่งถูกแทนที่ด้วยสองมหาอำนาจ นั่นก็คือ ราชธานีของชาวไทยอย่างกรุงศรีอยุธยา และหัวเมืองเหนือที่สำคัญอย่างอาณาจักรล้านนา ทำให้เกิดเป็นสงครามใหญ่ขึ้นมาเพื่อครอบครองอดีตรัฐสุโขทัย โดยรุนแรงขึ้นมากในสมัยของพระบรมไตรโลกนาถแห่งกรุงศรีอยุธยา และพระเจ้าติโลกราชแห่งอาณาจักรล้านนา ที่ทำสงครามขนานใหญ่ จนพระบรมไตรโลกนาถต้องทรงไปประทับเป็นกษัตริย์อยู่ที่เมืองพิษณุโลก ซึ่งในช่วงสงครามนั้น ทุ่งยั้งก็เป็นหนึ่งในค่ายหลักของล้านนา และแม้ว่าหลังสงครามจบ กรุงศรีอยุธยาจะเข้าครอบครองเมืองทุ่งยั้งได้ แต่หลังจากนั้นก็เกิดการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างคนทุ่งยั้งกับทางล้านนา ทำให้เมืองนี้ค่อนข้างที่จะได้รับอิทธิพลจากทางล้านนาค่อนข้างสูงเลยทีเดียว ความถดถอยของเมืองทำให้เมืองแห่งนี้ลดความสำคัญลง และกลายเป็นชุมชนเมืองที่อยู่ใต้กำกับการของเมืองอื่นอีกที โดยทุ่งยั้งเคยอยู่ใต้กำกับการของเมืองสวรรคโลก และเมืองพิชัยก่อนจะมาสังกัดกับมณฑลพิษณุโลก เมื่อมีการปฏิรูปหัวเมืองใหม่สมัยรัชกาลที่ 5 และต่อมาก็ถูกลดบทบาท เหลือเป็นเพียงตำบลไปขึ้นกับอำเภอลับแลมาจนถึงปัจจุบัน ทั้งหมดนี้แหละครับคือเรื่องราวประวัติของเมืองทุ่งยั้งสำหรับเมืองในปัจจุบัน เมืองทุ่งยั้งเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของจังหวัด และมีวัดสำคัญอย่างวัดพระแท่นศิลาอาสน์อาจเป็นวัดยอดนิยมที่ผู้คนจากที่ต่างๆ มักจะมากราบไหว้ขอพรตัวพระแท่น ที่ว่ากันว่าครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้าเคยมาประทับลงบนแผ่นหินแห่งนี้กันอย่างเนืองแน่น และสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ พระแท่นศิลาอาสน์แห่งเมืองทุ่งยั้งนี้ ก็เป็นสัญลักษณ์ที่อยู่ในตราประจำจังหวัดอุตรดิตถ์ที่เราเห็นกันในปัจจุบันนั่นเอง สำหรับเรื่องราวของเมืองทุ่งยั้งก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วย คลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไร อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ